ครับ งานล่าสุดเลยแล้วกันข่าวกับพี่เจษอันนี้ยังไงครับคิมครับ
อันนี้ก็ไม่แปลกใจค่ะ เพราะว่าพี่เขาเป็นผู้จัดเราเป็นนักแสดง
ครับ ครับ
เราจะเจอกันเกือบทุกวันเลยอะค่ะ
เราไปมีสวีทอะไรกันในกองบางคนถึงมาเมาต่อว่าเฮ้ยเราเป็นแฟนกัน
ไม่มีค่ะ พี่เขาก็ดูแลเหมือนน้องคนหนึ่งค่ะ
ครับ เขาไม่มีท่าทีลึกซึ้งกว่าคนอื่นเลยเหรอ
ไม่มีค่ะ พี่เจษเขาจะเป็นอะไรที่หนูแบบ
ครับ
อะไรเขาเรียกว่าอะไรรู้สึกดีด้วยเพราะว่าเขาจะดูแลนักแสดงทุกคนเท่าเทียมกันหมดเลยค่ะ
support อ่าฮะ ครับ
แล้วก็ดูแลอย่างดีมากไม่ใช่แค่พี่เจษคนเดียวพี่จ๋ากับอาจิมด้วย
อือฮึ อ่าฮะ ครับงงไหมครับมีข่าวออกมาอย่างนี้ว่าพี่เจษมันแฟนเรามาจีบเรา
เออไม่งงค่ะ
<laughs>
<laughs> เพราะว่า
อ่าฮะ
ก็ทำงานด้วยกันค่ะ
อืมได้คุยกับพี่เจษไหมครับข่าวออกมาแล้วอย่างนี้
ก็มีเห็นข่าวบ้างค่ะก็มีคุยกันแต่ก็แบบออกเป็นแนวขำๆมากกว่าก็หัวเราะเป็นข่าว
อ่าฮะ อ่าฮะ พี่เจษเขาไม่มีซีเรียสเลยเหรอเพราะเหมือนกับเขาก็จะมีคนของเขาอยู่แล้วด้วยส่วนหนึ่งหรือเปล่า
อืม ไม่รู้ค่ะ ตรงนั้นหนูไม่รู้อะ
อืมแสดงก็เป็นเรื่องขำปกติเฮฮา
ใช่ค่ะ ไม่ได้ซีเรียสอะไรเลยค่ะ
แต่ว่ามีภาพเรากับพี่เจษเหมือนเดินควงกันสองคนหรือเปล่าคน
อือฮะ
อ๋อ ถ้าเห็นน่าจะเป็นวันอุ้ยขอโทษค่ะน่าจะเป็นวันที่หนูไปตัดกางเกงทำละครนะคะ ตัดกางเกงไปเข้าฉากในละคร แต่ก็ไม่ได้ไปกันสองคนค่ะอือหือ
อืม
มีพี่ที่กองไปด้วย
บางทีพี่เขาจีบแล้วเราไม่รู้ตัวหรือเปล่าคิมเออ
เออ
หรือเปล่า
<laughs> ไม่ค่ะ
อือฮะ จริงๆแล้วมีโอกาสเป็นไปได้ไหมครับถ้าสมมติเขามาถ้าที่จีบเราจริงๆแล้ว
เป็นอะไรที่หนู ยังตอบไม่ได้จริงๆ
อืมเพราะเรายังเด็กด้วยป่ะส่วนหนึ่งเราก็เลยยังไม่คิดเรื่องนี้เลยนะ
ตอนนี้คือทำงาน7 วันเต็มเลยค่ะ
อืม
ก็เป็นเรื่องของอนาคต
ครับอย่างนี้มีโครงการละครที่บอกว่าจะเล่นในฐานะที่พี่จะเป็นผู้จัดไหมครับตอนนี้ละครเรื่องใหม่แล้ว
ตอนนี้ถ่ายเรื่องสามหนุ่มยอดทองกับพี่จ๋าอยู่ค่ะ
พี่จ๋า เออคนในกองหรือคนรอบข้างมีแซวไหมมีข่าวกันอย่างนี้ละ
ยังไม่ค่อยมีใครรู้เท่าไหร่ค่ะ
อ่าจริงเหรออืมแล้วอย่างนี้ถ้าเขามาแซวจริงๆเราทำไงอ่ะ
ก็ไม่ทำยังไงค่ะก็เป็นพี่เป็นน้องกันค่ะ
อื
อืม
มดูเราเขินๆนะเวลาตอบเรื่องความรักหรืออะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ก็พี่มองหนูแบบนี้ <laughs> มองแบบ
อืม เอออืม
แล้วมีหนุ่มๆคนอื่นมาขายขนมจีบบ้างหรือเปล่า
ไม่มีเลยค่ะไม่มี
จริงเหรอสวยขนาดนี้ต้องมีบ้างแหละ
ว้า ไม่มีเลยไม่รู้จะเอาเวลาที่ไหนไปเจอใครด้วยอะค่ะ
อืมตอนนี้เรามองเรื่องความรักยังไงบ้างครับคิมครับเปิดใจไหมหรือยังไงหรือยังไม่ยังปิดอยู่
ก็ไม่ถึงกับปิดเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าหนูตั้งใจทำงานตอนนี้ให้ดีที่สุด
อือฮะ
เพราะจริงๆแล้วมีคนคุยด้วยอยู่แล้ว
ไม่มีค่ะ
อืมเพราะคุณพ่อสั่งห้ามด้วยเปล่า
<laughs> คุณพ่อเขาก็ตอนนี้ก็จะ20แล้วคุณพ่อเขาก็จะแบบ
อืม
เขาจะเป็นห่วงมากกว่าอือฮึคือถ้าคุยกับใครก็ขอให้บอกไว้พ่อเห็นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อื มแสดงว่าคุณพ่อค่อนข้างห่วงลูกสาวอยู่เหมือนกัน
<laughs> ก็เป็นห่วง
อื
เรียกได้ว่าแค่หนุ่มคนไหนเข้ามาต้องผ่านคุณพ่อก่อน
ม
จริงๆแล้วตอนแรกคือต้องผ่านทางพี่ชายก่อน ถึงจะไปเจอกับคุณพ่อได้อะไรอย่างนี้อือฮึ
คิดว่าเราอายุพร้อมขนาดไหนถึงคิดว่าเออจะเริ่มแบบมีความรักแล้วอะไรอย่างนี้
เป็นช่วงจังหวะมากกว่ามั้งคะอือฮึ
ไม่ได้โฟกัสว่าอายุขนาดนี้แล้วจะ เริ่มมีแฟนอะไรอย่างนี้
ไม่ บอกไม่ได้ค่ะ
สำหรับตอนนี้ขอทำงานก่อนเนาะ
ค่ะ